สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า Bigo Live นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ตอนนี้กำลังจัดแคมเปญนะครับ แคมเปญนะครับ สมัครแล้วรับเงินฟรีๆนะครับ แล้วก็ถอนได้สูงสุดต่อหนึ่ง ไอ ดี เนี่ย หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ วิธีการเล่น เดี๋ยวค่อยศึกษาวันนี้ขอแนะนำวิธีสมัครครับ เมื่อเราได้รับลิงก์ จากเพื่อนนะครับ เราก็กดไปครับ กดไปที่ลิงก์นะครับ นะครับ แล้วก็ดู รหัสเชิญนะครับ นะครับ กดไปที่ลิงก์นะครับ เมื่อกดไปที่ลิงก์แล้วนะครับ เมื่อกดไปที่ลิงก์แล้ว ลิงก์ก็จะพามาหน้านี้ครับ พามาหน้าดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ กดดาวน์โหลด ก็ติดตั้งครับ Bigo Live นะครับ เป็นแอปถ่ายทอดสดนะครับ ที่เล่นเหมือนกับ TikTok นั่นเองนะครับ แต่เป็นแอปหาเงินได้นะครับ หาเงินฟรีได้ครับ ก็รอนะครับ รอจนแอปติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเปิดครับ กดเปิดนะครับ เมื่อกดเปิดแล้วนะครับ เราก็อนุญาตนะครับ ให้แอปเข้าถึง นะครับ ข้อมูลนะครับ ในเครื่องเรานะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะมาหน้านี้ครับ ก็ เลือกครับว่าเป็นเพศอะไรครับ แล้วก็ใส่อายุครับ เลือกเพศก่อนนะครับ กดเลือกเพศแล้วก็เลือกอายุก่อนที่จะกดคำว่าเสร็จสิ้นนะ เสร็จสิ้นนะครับ อย่างเช่นผมเพศชายครับ แล้วก็กดอายุครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ ลงทะเบียนด้วยอะไรครับ Facebook โทรศัพท์หรือ นะฮะ Google นะครับ ก็ผมเลือก ลงด้วยโทรศัพท์นะครับ ผมจะจิ้มโทรศัพท์ครับ พี่น้องจะลงแบบไหนก็ได้นะครับ เลือกได้นะครับ ผมก็ พ่วงนะครับด้วยโทรศัพท์ครับ จริงๆแล้ว หนึ่ง โทรศัพท์กับ หนึ่ง Gmail เนี่ย ก็คือได้ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ กดยืนยันครับ ก็อนุญาตนะครับ เสร็จแล้วครับ ตั้งรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน หก ตัวที่เราจำได้นะครับ หก ตัวนะครับ ตั้งเสร็จแล้วเราก็กดลงทะเบียนครับนะครับ ลงทะเบียน เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็ตั้งชื่อเราครับ เขียนชื่อเรานะครับ แล้วก็ใส่รูปด้วยนะครับ ต้องตั้งชื่อเราแล้วก็ใส่รูปด้วยนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ ในแอปนะครับ ถ้าเครื่องให้เราจดจำนะครับ บันทึก รหัสผ่านก็กดกดบันทึกนะครับ กดบันทึกนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ผมก็ตั้งชื่อผมใส่รูปนะครับ ก็กดว่าเสร็จสิ้นครับ อันนี้เขาจะขึ้นมาเป็น broadcaster สุดฮอตนะครับ ให้เราดูนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เราสามารถเข้าไปเลือกได้นะครับ ตอนนี้เราเริ่มต้นก่อนนะครับ กดเริ่มครับ กดเริ่มนะครับ แล้วก็กดเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ขณะใช้แอปครับ กดขณะใช้แอปนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสำรวจเกมอะไรต่างๆนะครับ เลือกได้ครับ พอขึ้นมาหน้านี้แล้ว ให้เรากดมาที่หน้าฉันนะครับ หน้าฉัน หน้าฉันนะครับ หน้าฉัน ครับ ก็รอ รอเครื่องโหลดนะฮะโหลดฟังก์ชันต่างๆ ให้มาครบนะครับ ให้มาครบ เมื่อมีมาครบแล้วนะครับ เรามาดูตรงช่องหารายได้เพิ่มนะครับนะไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินครับ เล่นแอปเหมือนแอป TikTok นะครับ แต่เราสามารถหาเงินได้แบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆกดคำว่าจนกว่าแอปนี้จะเข้ามานะไม่ใช่ครับ จนกว่าฟังก์ชันนี้ครับ ตอนแรกจะโหลดใช้เวลา สองสาม นาทีนะครับ กว่า แล้วก็เข้าๆออกนะครับ จนกว่าฟังก์ชันนี้จะเข้ามานะครับ อยู่หน้าฉันนะครับ หารายได้เพิ่มครับ กดไปที่หารายได้เพิ่มนะครับ ตอนแรกจะยังไม่เข้ามานะครับ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยครับ เข้าเข้าออกใหม่นะครับ ถ้ายังไม่เจอฟังก์ชันนี้นะครับ หารายได้เพิ่มครับ แล้วกดมาหน้าฉัน แล้วก็มาหารายได้เพิ่ม กดตรงนี้ครับ กดเข้าไปหารายได้เพิ่มครับ เราจะเห็นว่า เขาจะให้เรา นะครับ เข้ามาทำกิจกรรมนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ แปด วันนะครับ วันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ รวม แปด วัน วิธีการเล่นนะครับ ที่จะหารายได้ฟรีนะครับ คือ หนึ่ง นะครับ เข้าไปดู นะครับ ไปดูไลฟ์สด สาม นาทีครับ ดูใครก็ได้ครับ ดูต่อเนื่อง สาม นาทีก่อนนะครับ สอง เข้าติดตามผู้ใช้นะครับ สาม คน นะครับ ต่อวันนะครับ ทำอย่างเงี้ยทุกวันนะครับ เพื่อเราจะ ได้ ได้คะแนนนะครับ คะแนนเพื่อ เพื่อไปแลกเงินนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นเงิน ก่อนอื่นเราเปิด เปิดการแจ้งเตือนก่อนนะครับ เปิดการแจ้งเตือนตรงเนี้ย ขยับฟันเฟืองนี้ออกก่อนนะครับ ขยับฟันเฟืองไปปุ๊บก็อนุญาตนะครับ ให้แอปเข้าถึงปฏิทินเพื่อจะเตือนเรานะครับ นะครับ ในช่วง ฟังก์ชันมีฟังก์ชัน กิจกรรม ผู้แนะนำใหม่แล้วก็เชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับ เราสามารถเชิญเพื่อนนะครับ เพื่อจะรับเงินเพิ่มได้ด้วยนะครับ หาเงินฟรีนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ เชิญเพื่อนมาเล่นฟรีๆครับ เพื่อนก็ได้เงินฟรีด้วยนะ เพื่อนมาได้เงินฟรีด้วย เราก็ได้ด้วยครับ คนละร้อยห้าสิบ สองบาทนะครับ ถ้าถ้าเราเชิญเชิญเพื่อนเราได้ร้อยห้าสิบเก้าเพื่อนก็ได้ด้วยร้อยห้าสิบสองบาทนะครับอ่าก็ ก็สะสมได้สะสมไปจนว่าเหรียญมันจะ แลกแลกเหรียญได้จนถึงหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เราก็สามารถถอนได้ครับ นี่เห็นไหมเชิญเพื่อนสูงสุดได้ถึง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท รายละเอียดเดี๋ยวค่อยศึกษาครับ เรามากดตรงภารกิจนะครับ ภารกิจในกันดีกว่านะครับทำภารกิจให้ดูครับ วันหนึ่งนะครับทำแค่สองอย่างนะครับทำแปดวันเท่านั้นครับ ที่เหลือเราเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนให้มีเหรียญเข้ามาเยอะ มีแต้ม มีคะแนนเข้ามาเยอะ แล้วค่อยมาแลกครับ เดี๋ยววิธีการแลกเหรียญแลกแต้มเนี่ยเป็นเงินทำยังไง เดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับคลิปนี้สอนวิธีการเล่นก่อนนะครับ เอาอันดับแรก อันดับแรกครับ อันดับแรกเราเข้ามาที่ภารกิจนะครับ ภารกิจ ใหม่นะครับ ภารกิจผู้สมัครใหม่ครับทำสองอย่างครับ เข้าไปดูครับเรากดเลยครับ ทำแปดวันนะครับ อันนี้คะแนนตอนแรกเรามีแค่ สองพัน คะแนนนะครับ คะแนนเท่ากับ สาม บาท สองพัน ได้ สาม บาทนะครับ ตอนนี้ทุกคนเข้ามานะฮะสมัครแล้วได้ สองพัน ได้ สาม บาทเนาะนะเราเริ่มต้นทำภารกิจครับได้อีก สี่ บาทเห็นไหมครับ ดูไลฟ์สดแล้วก็ติดตามได้อีก สี่ บาท ห้าสิบสี่ สตางค์เนาะเราเริ่มต้นภารกิจแรกนะครับ ต่อวันครับ ดูไลฟ์สดครับ กดเข้าไปที่ไปครับ ก็ดูครับ แล้วก็เปิดนะเราเราไม่ชอบไลฟ์นี้เราก็ก็สไลด์สไลด์ขึ้นสไลด์สไลด์จนกว่าเราจะเจอนะครับวิดีโอคลิปที่เราชอบแล้วก็ดูจน จนครบ สาม นาทีนะครับสามนาทีแล้วแล้วแต้มจะขึ้นมา บอกว่าเราดูครบแล้วเราได้แล้วนะฮะได้ได้แต้มแล้วนะครับนะครับดูจนครบดูไม่เปิดเสียงก็ได้ทิ้งไว้ก็ได้นะครับเปิดทิ้งไว้ครับ อย่างเช่นก็บางผมก็เปิดทิ้งไว้ไม่เปิดเสียงเลยนะครับ เมื่อครบแล้วเราก็สไลด์นะสไลด์ไปคลิปที่สองสไลด์ไปคลิปที่สามนะครับ ดูคลิปละสามนาทีนะนะครับ แล้วก็สไลด์กลับมานะครับ สไลด์กลับมาดูครับมาดูย้อนกลับมาดูเห็นไหมครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เห็นไหมเราดูครบสามนาทีนี้ตัวอย่างนะครับ ผมจาก สองพัน แต้มผมเป็น ห้าพัน แล้วนะครับเจ็ดบาทแล้วนะครับ มาทำภารกิจที่สองครับ กดติดตามครับ ก็กดไปครับ ก็ ไปเจอก็เราสไลด์ดูได้นะครับ เราจะติดตามใคร เรายกตัวอย่างนะครับ ผมแค่แคปมาให้ดูว่าผมติดตามคนนี้ ผมก็ ไปที่ชื่อเขาครับ ไปที่ชื่อเขาตรงนี้นะครับ ไปชื่อเขาตรงที่ข้างบนนะครับ บนซ้ายมือนะครับ ไปชื่อเขานะครับ แล้วก็จะมีช่องคำว่าบวกติดตามนะครับ แล้วกดเข้าไปครับ ติดตามนะครับ กดบวกติดตามนะครับ มันก็จะขึ้นว่าคนที่เราติดตามเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เองครับนะครับเราก็สไลด์ดูนะสไลด์ดูคนต่อไป เราไม่ชอบใครแล้วก็สไลด์หนีสไลด์หนีจนเราพอใจอยากติดตามคนนี้นะครับทำอย่างนี้ครับให้ครบสามคนครับ ติดตาม นี่คือภารกิจของเราทำแค่นี้ครับ ดูไลฟ์สดสามนาที แล้วก็ติดตามสามคนต่อวันครับทำอยู่ทั้งหมดแปดวันนะครับ เราจะได้ทั้งหมดนะหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะที่เหลือเราก็กดเชิญเพื่อนนะครับ กดเชิญเพื่อนเห็นไหมครับ คะแนนวันแรกเราได้มาแล้วครับ แปดพัน นะครับเท่ากับสิบสองบาทครับ วันที่สองเราทำอีกนะครับได้สิบห้าวันที่สามทำอีกสิบหกวันที่สี่ทำอีกได้สิบแปด สิบที่ห้าได้สิบเก้าที่หกได้ยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยรวมแล้วก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ เราอยากถอนวิธีการถอนก็จะแลกนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป ดูติดตามคลิปต่อไปนะครับนะเราย้อนกลับครับหลังจากนี้เราย้อนกลับเสร็จแล้วเราย้อนกลับ เราสามารถเข้าไป ดูที่ฟังก์ชันเราได้ครับ ไปเพิ่มเนี่ยไปเพิ่มฟังก์ชันเห็นไหมครับ ฟังก์ชันจะบอกว่าหนึ่งเบอร์โทรเนี่ยพ่วงหนึ่งอีเมลมีผลต่อการ ถอนเงินนะครับหนึ่งเบอร์โทรเท่ากับหนึ่งอีเมลเราเข้ามาดูที่ การตั้งค่าได้นี่คือการเล่นและการสมัครและการเล่นแบบง่ายๆครับ เข้ามาเล่นกันฟรีๆนะครับ เปลี่ยนวิธีเล่นโซเชียลมีเดียเคยเล่น TikTok แล้วหาเงินยากๆครับ ตอนนี้นะครับ แอปนะ Bigo Live เขาออกแคมเปญใหม่นะครับ รีบมาโกยเงินฟรีๆกันครับ ชวนกันมาสมัครและก็ มาเล่นแอป Bigo Live นะครับ โดยเฉพาะ คนที่ไม่เคยเล่นไม่เคยติดตั้งนะครับโปรโมชั่นนี้เป็นแคมเปญพิเศษนะครับนะก็ฝากกันไว้ครับ ส่วนคลิปวิธีการถอนนะครับ เดี๋ยวศึกษาในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ